สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในกลุ่มแชท นะครับผม วันนี้ก็ ผมจะมาเปิดเผยเทคนิคที่ ทำเงิน นะครับ เป็นเทคนิค สกอร์สูงนะครับทั้งครึ่งแรกหรือเต็มเวลา นะครับ เทคนิคนี้ปกติแล้ว ผมจะจำหน่ายนะครับ ย้ำนะครับผมจะจำหน่าย แต่วันนี้ผมจะมาแจกท่านฟรีๆนะครับแจกท่านฟรีๆสำหรับคนที่อดทนอยู่ใน กลุ่มแชทของผม ส่วนคนที่ออกไปอันนั้นเราไม่ว่ากัน เพราะคนเหล่านั้นผมเคยรับเข้ากลุ่มกลุ่มผมหลายครั้ง เขาจะมาจ้องเอาแค่ตัวเด็ดตัวดง ตัว ทำเงินนู่นนั่นนี่ผมไม่มีให้หรอกครับผมก็เป็นคนเล่นเหมือนพวกท่านนั่นแหละ นะครับผม ในส่วนกลุ่มไลน์ของผมนะนั่นคือเป็นกลุ่มที่ ผมขายเอาง่ายๆผมพูดไม่อายผมขายผมขายเทคนิค แต่ คนเหล่านั้นจะได้เทคนิคกับผมไป ทุกๆครั้งถ้าผมทำเทคนิคใหม่ๆมานะครับผม ในส่วน ถ้าผมมีตัวเด็ดผมก็จะลงในกลุ่มไลน์ผมไว้นะครับแพ้บ้างชนะบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ บวกกันเยอะนะครับสำหรับเทคนิคสกอร์สูง วันนี้ผมก็จะมา พาทุกท่านดู เทคนิคสกอร์สูง แล้วก็สูงเต็มเวลา ที่ผม เดิมพันไว้เอ้ยขออภัยครับที่ผม วางเดิมพันตลอดนะครับ จำไว้นะครับ ผมเป็นคนชอบเล่นบอลรองนะครับ ผมเป็นคนชอบเล่นบอลรองและเป็นคนชอบเล่นสกอร์สูงนะครับผม <coughs> เพราะผมมองว่ามันได้เงิน ดีนะครับสกอร์สูงส่วนบอลรองเนี่ยผมมองว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟุตบอลที่เป็นบอลรองมีโอกาสกินเงิน นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อ๋อลืมไป ก็เหมือนเดิมครับผมถ้าท่านไหน ที่อยากสนับสนุนผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ให้ได้เป็นค่าคงค่าคอมเล็กๆน้อยๆสำหรับ การเก็บสถิติ ความลำบาก นะครับกว่าจะได้มาแต่ละตัว กว่าจะได้มาแต่ละเทคนิคก็ต้องใช้เวลานะครับบางเทคนิคใช้เวลาเป็นปีแต่บางเทคนิคเห็นผลเร็วก็ สามถึงสี่ เดือนนะครับไม่ใช่ว่า ดูวันนี้ พรุ่งนี้มาเล่น มันเข้าแล้วเอามาเปิดเผย อันนั้นไม่ใช่ครับ ผมจะต้องดูไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เดือน แล้วผมก็จะ test ด้วยเงินของผมเองประมาณอีกหนึ่งเดือน ถ้ามัน work ผมถึงจะบอกถึงจะเอามาลง แต่ถ้ามันไม่ work ผมก็ไม่เอามาลงนะครับผม สิบ เทคนิคจะมี work อยู่ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เทคนิคครับ ถ้าถามว่าผมเสียเงินไปเยอะไหม ผมไม่ได้เสียเยอะ ผมก็เล่นแค่หน่วยละสิบบาท ยี่สิบบาทในการ test นะครับผม อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับผม ก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะมาดู ผมจะพามาดูเงื่อนไขนะครับ เราจะดูยังไงนะครับ อ่า เงื่อนไข เงื่อนไขของเทคนิคสกอร์สูงของผมนะครับ มันก็มีอยู่ว่า หนึ่ง ดูราคาต่อรองของบริษัทคลาวด์ทั้งเปิดและปิด ราคาห้ามเกินหนึ่งลูกนะครับ ทั้งราคาเปิดและราคาปิดปิดนะครับ ห้ามเกินหนึ่งลูก สมมุติว่าราคาเปิดมาหนึ่งลูก แล้วก็ราคาปิดมันขยับมาเป็นลูกควบลูกครึ่ง อันนี้ผ่าน ไปดูคู่ใหม่เลยนะครับ ผ่าน หรือราคาเปิดออกมาลูกคู่ เอ่อ ราคาปิด ไม่ใช่ ขอโทษครับ ราคาเปิด เปิดออกมาที่ ลูกควบลูกครึ่ง พอราคาปิดไหลลงมาเหลือหนึ่งลูก อันนี้ก็ไม่เอานะครับผม อย่าให้เกินหนึ่งลูกทั้งราคาเปิดและราคาปิด จำไว้นะครับ ข้อที่สอง ดูราคาปิดของสกอร์คลาวนะครับ ห้ามเกินสามลูกลูกเป็นอันขาดนะครับผม ห้ามเกินสามลูกเป็นอันขาดนะครับ อันนี้เราจะไม่ fix ราคาเปิด อ่านดูดีๆนะครับ เราจะไม่ fix ถ้าสมมุติว่าราคาเปิดมาสามลูกควบสามลูกครึ่ง แต่ราคาปิดเหลืออยู่ที่ที่สามลูก อันนี้เล่นได้ไม่เป็นไรครับ แต่ราคาปิดของสกอร์สูงห้ามเกินสามลูกนะครับผม ข้อที่สาม ดูราคาพูลเสมอของบริษัทคลาวให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด คำว่าให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ผมจะมีตารางไว้ให้นะครับผม ข้อที่สี่ ดูราคาค่าน้ำของแรดโบกทั้งเปิดและปิด อ่านดูให้ดีๆนะครับ บางคนไม่เข้าใจนะครับ ที่ในกลุ่มไลน์ผม เขาไม่เข้าใจตรงนี้แหละครับ ข้อที่สี่ ให้เราดูทั้งราคาเปิดและราคาปิด หมายความว่าถ้าราคาเปิดเปิดมา ราคาน้ำนะครับ เปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ราคาปิดปิดที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับผม คือราคา ราคาต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยอ๋อ เดี๋ยวให้มันจบก่อนเนาะ ต้องจ่ายไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า และห้ามต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับผม คือหมายความว่าถ้าสมมติว่าราคาเปิดเปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ราคาปิด อ่า ก็ปิดอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์ อะไรประมาณนี้ คืออย่าให้ต่ำ อย่าให้สูงกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทั้งเปิดและปิดนะครับผม คือสมมุติว่าราคาเปิด เปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดหก อันนี้ไม่เอานะครับหรือราคาเปิดเปิดมา ศูนย์จุดสี่เก้า ศูนย์จุดสี่แปด อะไรประมาณนี้เราก็ไม่เอานะครับผมคือทั้งเปิดและปิดห้ามเกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า และ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ข้อที่ห้ามาดูราคาพูของบริษัท Ladbrokes ห้ามต่ำกว่า สามจุดสี่ศูนย์ นะครับผมห้ามต่ำกว่า สามจุดสี่ศูนย์ ในกรณี สามจุดสี่ศูนย์ นี่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นราคาพวกเสมอกับปปนะครับผม คือราคาอื่นมันไม่ต่ำกว่า สามจุดสี่ศูนย์ อยู่แล้วนะครับสมมุติว่ามีคู่นึงเปิดมาที่ปปแต่ Ladbrokes จ่ายที่ สามจุดสามศูนย์ อันนี้เราไม่เอาผ่านเลย นะครับผม อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะครับผม ราคาพูผมก็จะมีอยู่สอง สองราคานะครับผม อ่ะ ราคาพูผมจะมีให้อยู่สองราคาก็คือราคา อ่าของสกอร์สูงบริษัท Ladbrokes แล้วก็บริษัทคลาวนะครับผมจะดูสอง สองตัวนี้ราคาพูให้มันอยู่ในแนวแนวเดียวกันนะครับให้มันไปในทิศทางเดียวกันนะครับส่วนตัวนี้ ก็เป็นของ Ladbrokes กับคลาวเหมือนกันนะครับผมแต่ราคาพวกนี้มีโอกาสที่จะทำสามประตูขึ้นไปนะครับ อย่างที่ผมบอกข้างต้นก็คือ จะมีสกอร์สูงครึ่งแรกและสกอร์สูงเต็มเวลานะครับในส่วนตัวนี้ เราสามารถอ้างอิงเอามาใช้ในสกอร์สูงเต็มเวลาได้ นะครับข้อแม้นะครับจะต้องเดิมพันให้เราได้กินราคาสมมุติมันเปิดมาสามลูกเราอย่าพึ่ง เราอย่าพึ่งไปเดิมพันนะครับถ้าใครรอได้รอรอสองลูกครึ่งจะยิ่งดีมากๆนะครับผมหรือสองลูกครึ่งควบสาม แต่ผมมองว่าสองลูกครึ่ง จะดีมากๆนะครับผมน้ำ น้ำจะเล่นน้ำเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับส่วนตัวผมน้ำน้อยผมสู้อย่างเดียวถ้าราคามันเปิดในเกณฑ์แบบนี้ นะครับทุกอย่างไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะครับอย่างเมื่อคืนนี้มันมีไม่กี่คู่ครับเมื่อคืนนี้ผมดูผมเล่นไปสองคู่ นะครับผมอ่ะเรามาดู คู่แรกกันเลย อ่าผมลืมไป ผมลืมบอกถ้าถ้า อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันไปก่อนนะครับนะครับอ่ะเราดูของบริษัทคลาวนะครับ บริษัทคลาวราคาเปิดเปิดหนึ่งลูกราคาปิดปิดหนึ่งลูกเช่นกันนะครับผม ราคาพูราคาพูเนี่ยเราดูแค่ราคาปิดอย่างเดียวนะครับเราไม่ต้องดูราคาเปิดดูแค่ปิดอย่างเดียวไม่ต้องดูเปิดนะครับผมส่วนราคาต่อรองเราดูทั้งเปิดและปิด นะครับอย่าสับสนนะครับ ราคาพูจ่าย สี่จุดศูนย์ห้า นะครับเราก็มาดู สี่จุดศูนย์ห้า นะครับ สี่จุดศูนย์ห้า สกอร์เอ่อพูหนึ่งลูกอ่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปโอเคอยู่ในเกณฑ์เราก็มาดูว่า ถ้าเราจะเล่นเต็มเวลา มันต้องจ่ายเท่าไหร่ สี่จุดหนึ่งห้า อ่าโอเคอันนี้เราเราก็ผ่านได้นะครับคือคือลักษณะแบบนี้มันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกมันก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่การเก็บสถิติผมผมจะมองประมาณนี้ใส่ประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวนี้ มันอยู่ในพู สี่จุดศูนย์ศูนย์ นั่นก็แปลว่าเราสามารถเล่น ครึ่งแรกครึ่งแรกได้นะครับผม อ่า มาดูตัวต่อไปนะครับผม สกอร์เต็มเวลานะครับ เอาราคาปิดนะครับสองลูกครึ่งควบสามอยู่ในเกณฑ์ไม่เกินสามลูกนะครับ ต่อไปเรามาดูแรดโบกนะครับผมแรดโบกแรดโบกเขาจะไม่มีราคาต่อรองนะครับ แรดโบกเขาจะไม่มีราคาต่อรองอ่ะเรามาดูราคาพูเสมอ บอลปิดคำว่าก่อนก็คือปิดนะครับคำว่าก่อนคำว่าเปิดก็คือเปิดนะครับคำว่าก่อนก็คือปิดนะครับ ราคาพูแรดโบกจ่ายที่ สามจุดเก้าศูนย์ เราก็มาดูนะครับ อ่าครึ่งแรกถ้าเราเล่นครึ่งแรกมันบอกว่าจ่าย สามจุดแปดศูนย์ ก็โอเคแต่เนี่ยมันจ่ายที่ สามจุดเก้าศูนย์ มันมาอยู่ในโหมดของ อ่าราคาพูที่มีโอกาสยิงสามประตูขึ้นไปนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะราคาของ บริษัทคลาวด์มันไม่สนับสนุนนะครับคือให้มันสนับสนุนทั้งสองตัวนะครับผม โอเค สามจุดเก้าศูนย์ อยู่ในเกณฑ์นะครับ แล้วก็นี่สำคัญครับเรามาดูตัวนี้ นะครับเรามาดูตัวนี้ในข้อที่ ที่สี่ไหมฮะ ไม่ใช่ อ่าเรามาดูข้อที่สี่เขาบอกว่า ดูราคาค่าน้ำของแรดโบกทั้งเปิดและปิด ต้องจ่ายไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า และห้ามต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับอ่า เห็นไหมครับ เขาบอกว่าให้ดูราคาน้ำของแรดโบกทั้งเปิดและปิดอันนี้คือราคาเปิด เขาบอกว่าไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า และไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ อันนี้จ่ายมา ศูนย์จุดหกเจ็ด เห็นไหมครับไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า และไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อไปเรามาดูราคาปิดเห็นไหมครับราคาปิดจ่ายที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ไม่เกิน ไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า และไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ เห็นไหมครับ มันจะต้องดูในแนวเดียวกันนะครับผม สรุปสกอร์ครึ่งแรกจบไปที่หนึ่งประตูต่อสอง เห็นไหมครับแต่ถ้าเล่นเต็มเวลาก็ห้าลูกนะครับ เสียดายไอ้คลาวเนี่ยมันไม่สนับสนุน อีกแค่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้อีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้ามันจ่ายสัก หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่งห้า นี่สูงแน่นอนเอ่อเล่นแน่นอน โอเคก็ได้ครึ่งอันนี้ก็ครึ่งแรกนะครับผม อ่า โอเคผมลืมบอกไปถ้าถ้าบอลคู่ไหนไม่มี บริษัทคลาวนะครับไม่มีบริษัทคลาวเปิดราคาให้เราดูพวกบริษัทนี้เทียบเคียงได้นะครับจะเป็นหนึ่งแปดแปดเบสสามหกห้า <coughs> เอาสักราคาใดราคาหนึ่ง หรือจะเอาเบสสามหกห้าก็ได้ไม่เป็นไรครับเอาเบสสามหกห้าก็ได้นะครับผม เอาเอามาแทนไอ้บริษัทคลาวก็ได้นะครับผมคือซึ่งเบสสามหกห้าก็ถือว่าก็ถือว่าเปิดราคาออกมาค่อนข้าง สูสีฮะสูสีกับคลาวนะครับผมเราสามารถยึดเอาเบสสามหกห้าก็ได้นะครับแต่จะต้อง <coughs> จะต้องมีแรดโบกไว้เป็นยืนหนึ่งนะครับ สกอร์สูงนะครับต้องมีแรดโบกไว้เป็นยืนหนึ่งนะครับผม อ่า เรามาดูตัวอย่างคู่ต่อไปนะครับผม โอเค อ่าอย่างคู่นี้เห็นไหมครับมันจะไม่มีคลาวนะครับมันจะมีบริษัทคลาวเราก็มาดูเบ็ดสามหกห้าก็ได้นะครับคู่นี้เบ็ดสามหกห้าเปิดมาที่ ครึ่งลูกราคาไหลไปที่ครึ่งควบลูกนะครับผมแล้วก็สกอร์สูงของครึ่งควบลูก สี่จุดศูนย์ศูนย์ อยู่ในเกณฑ์นะครับ <coughs> ราคาสกอร์สูง จ่ายที่สองลูกครึ่งควบสามก็อยู่ในเกณฑ์ไม่เกินสามลูกนะครับผมตัวนี้ก็ได้นะครับ เรามาดูของบริษัทแรดโบกัน แรดโบ ราคาปิดนะครับราคาปิดจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับเราก็มาดู สี่จุดศูนย์ศูนย์ ของราคา ครึ่งควบลูกนะครับผม แรดโบก สี่จุดศูนย์ศูนย์ ของราคาครึ่งควบลูกอ่าอันนี้จ่าย สามจุดหกศูนย์ ขึ้นไปถือว่า พู ที่เปิดมาเนี่ยถือว่าจ่ายสูงนะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เห็นไหมครับ เราหากเรามาเทียบกับตัวนี้ คือแรดโบก อ่าของของโทษโทษโทษทีครับ ของอ่าเบ็ดสามหกห้าเปิดที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เช่นกันไอ้ปิดที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เช่นกันแรดโบกก็ปิดที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เช่นกันนะครับเราก็มาดู เห็นไหมครับครึ่งควบลูกสามหกศูนย์อันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ พอเรามาดูโอกาสที่จะมีสามประตูขึ้นไปปุ๊บครึ่งควบลูก สามจุดเจ็ดศูนย์ ครึ่งควบลูก สามจุดแปดห้า ก็อยู่ในเกณฑ์ของ ราคาฟูที่มีโอกาสยิงสามประตูขึ้นไปนะครับผมเห็นไหมครับ สรุปแล้วคู่นี้ ยิงทั้งครึ่งแรก หนึ่งหนึ่ง และ เต็มเวลา สามหนึ่ง สามลูกนะครับผมนี่แหละครับผมถึงบอกว่า ให้รอรอเวลา รอให้มันเหลือสักสองลูกครึ่งอะไรประมาณนี้ถ้าสามลูกถ้าสองลูกครึ่งควบสามเราก็ได้แค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับเราจะได้ทั้ง ครึ่งแรกและเต็มเวลานะครับ ในส่วนราคาพูที่มัน บอกว่าจะมีโอกาสยิงสามประตูขึ้นไปให้เราเล่นทั้งครึ่งแรกและเต็มเวลาไว้ แต่ในส่วนราคาพูที่มันไม่ได้บอกว่าคู่นั้นจะมีสามประตูขึ้นไปเราก็เล่นแค่ครึ่งแรกนะครับผมแต่ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้เราตามเจาะครึ่งหลังไปเรื่อยๆนะครับยิงแน่นอนถ้าครึ่งแรกมันไม่มาโอกาสที่จะมีหนึ่งประตูครึ่งหลังมีแน่นอน หนึ่งถึงสอง เอาผมการันตีเลยสองประตู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่หนึ่งประตูผมให้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเทคนิคลับของสกอร์สูงที่ทำเงินให้กับผมและกลุ่มของผม นะครับ เอาไปศึกษาดูนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ถ้า เอาไปแล้วมันดีสำหรับท่านสนับสนุนกันบ้างนะครับ ถ้าผมมีเทคนิคดีๆ ผมก็จะเอามาลงให้พวกท่านศึกษา สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่อยู่ด้วยกัน สวัสดีครับผม